สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่ง วันนี้นะคะ ยืดเส้นยืดสายหน่อยพี่น้อง จอดนานแล้วเนาะ สนิมจะกิน มา วันนี้เป็นไง อ่า คันแรงเนาะของเสี่ยตั้ม ก็ฮีโน่ค่ะ เจ โอ เจ็ด ซี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ คันนี้ก็อีซูล็อกกี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ พี่น้อง ก็มาดูกันค่ะ มาลองดูกัน เด็กใหม่นะคะ คันนี้ ใหม่ทั้งสอง ทั้งสองคนนะคะ ใหม่ทั้งสองคนทั้งสองคันนะพี่น้องนะ
นี่มันเป็นรถป่ะ
ใส่เกียร์ถอย เกียร์ถอย
มันท่านเป็นเลย
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เป็นลูกน้องใหม่เนาะพี่น้อง ก็คอยสอนเอานะคะ เพราะว่าก็ลูกน้องก็เอามาหลายคนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองลองฝึกเอาค่ะ ถ้าคนเก่านะคะ มาอยู่แล้วก็ แบบยังไงอ่ะพี่น้องเนาะ ถ้าใครเป็นเฒ่าแก่ก็จะรู้เนาะ ก็เลยลองลองใหม่ดูค่ะ ไม่เป็นไร ก็ค่อยฝึกค่อยหัดเอานะคะ อ่า มาดูกันอันนี้ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราพังขอบสระเก่าก่อนนะคะ เราพังขอบสระเก่าก่อน พอเราพังขอบสระเก่าเสร็จเราค่อยจะขุดนะคะ จะตีสระให้ จะตีสระออกอะค่ะ นะคะ อันนี้เป็นเที่ยวแรกของเรานะคะ เป็นเที่ยวแรก นี่ค่ะ จะไปลงที่ไหน จะไปลงที่ไหนก็ยังไม่ ยังไม่รู้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน ว่าจะไปลงที่ไหนนะคะ อันนี้ก็ทางมันก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง แต่ไม่รู้จะได้กี่เที่ยวนะคะ ยุบแล้วค่ะ อันนี้ก็เที่ยวแรกนะคะ จะพาไปลง ก็ยังไม่รู้นะคะว่าหน้างานที่เทเป็นยังไงนะคะ ให้เห็นแต่หน้างานที่ขุดนะคะ อันนี้จะเป็นซอยเล็กๆออกมา ซอยเข้าไร่เข้าสวนนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ น่าจะด้านในหมู่บ้านนะพี่น้อง ไกลหรือเปล่า เสี่ยตั้มไกลไหม
บ่หมู่บ้านน่ะบ่ไกลแต่ว่าหม้องเทบ่แน่ใจว่าจะไกลบ่
ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ
ยัง เอาไปเทวัดไหม
เอาไปเทวัดบ่
เออแต่บ่รู้ว่ามันจะซอยใดแต่ซอยเคยไปก็จะก็จะไกลแหน่อยู่
ค่ะ ก็รอชมนะคะ เอฟ ซี มอไซค์มอไซค์นี่ค่ะ
มันบ่ใหม่
อ่านี่นะคะ คันแรกออกมามาจอดคอยกันก่อนนะคะ เอฟ ซี
ว่าแล้ววัดข้างในอีหลี
ไกลอยู่บ่
ก็ก็บ่ไกลแรงดอกเอ้าคือไปทางนั้นอ๋อ
หลุม นี่นะคะจะพา เอฟ ซี เนาะไปดูการทำงานของหกล้อดั้มกันค่ะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ บางคนบอกโอ้หกล้อดั้มได้ตังค์เยอะเนาะกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทนะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูมันยากมันง่ายแค่ไหนนะคะ อุปสรรคเยอะแยะเลยพี่น้องกว่าจะได้ดินหนึ่งเที่ยวออกมาให้พี่น้องนะคะ ถ้าที่ลงไม่ไม่เละนะคะรถไม่จม ก็จะง่ายนิดนึงแต่ถ้าเละถ้าจมก็โอ้พี่น้อง ถ้ารถจมอีกก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะนี่อ่ะอันนี้ในหน้าบอกว่าจะไปเทวัด วัดป่าหรือเปล่าเสี่ยตั้มอยู่ข้างนอกเนี่ย
วัดป่า
เนาะน่าจะเป็นวัดป่านะคะ อยู่ข้างนอกเลย ก็ออกจากที่เทเราก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เอฟ ซี มาถึงแล้วค่ะที่เทนะคะ ลงไปแล้วหนึ่งคันรถนะคะ วันนี้ เที่ยวแรกแหกหมานเนาะพี่น้อง เทวัด วัดป่านะคะ จะเททำทางเข้าวัด ใช่ไหมเนาะ
เสริมทาง
เสริมทางเนาะ
เสริมทางแล้วมันก็
แล้วก็สิใส่น่าจะเป็นหินคุกเนาะนี่เนาะแนมเบิงแม่นบ่น่าจะเสริมแล้วก็ใส่หิน เดี๋ยวถอยเทก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่นะคะ เทเสริมทางนะคะ ดินก็สวยนะคะ เอฟ ซี
เสียงดังแห้งเลย นี่ยังแก้ว่าไงเอามันพังไปเลย
เป็นจะได้
จักเที่ยวละค่ะตา
บ่แม่นน้ำสิออกก่อนบ่
จากนู้นว่ามันเป็นจังไดบ่ฮู้คือกันย่านแต่มองไอ้ตรงนั้นน่ะ
ญาติน้ำมาแล้วออกก่อน
จ้ะ
มันเปียกแห้งไหมข้างล่างมันแห้งแต่ซุ่มเลยจ้ะ
ข้างล่างแห่งซุ่มกว่านี้อีกอันนี้ตรงทั้งคู่มันเลยค่ะ
แต่ว่าดินน่ะงามโพด
ดินงามเลยค่ะ
ดินงามอยู่
เอาอ้อมนี่เลยบ่ค่ะตาคือจังได
พูดละ
อ๋อเฮาอ้อมไปเรื่อยๆว่าซั่นเถาะค่ะปูหนามันอ้อมไปเรื่อย อ๋อ หลายเที่ยวอยู่หรอวะค่ะแม่นบ่
หลายอยู่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ยี่ยี่ยี่สามเนี่ย
แล้วแต่มันเอาให้ทั้งไหนแล้วล่ะ ตีตัวให้มัน
เอาไงยังเห็บยังเห็บไปนี่
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเทรอบวัดนะคะตาบอกจะเทรอบวัดไปนู่นเลย รอบนาเขาทั้งพุ่นเนาะค่ะรอบนาเขาทั้งพุ่น
ละไป ยืนโบก
นี่นะคะเทแล้วก็จะดันเกียร์รอบวัดนะคะเพราะว่ามันเละเนาะ เวลาฝนตกมันเละนะคะตาบอก ค่ะก็รอบแรกเลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเพื่อรับชมนะคะ คลิปต่อๆไปของเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ